สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ดิเรก Channel นะครับ วันนี้เราก็รู้ผลโหวตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วนะครับ ว่าใครได้อันดับไหนมั่งนะครับเออผมก็จะมาทวนให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับสามอันดับแรกนะครับ ก็มีน้องนุ่น น้องนุ่นดำดงได้มา สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ แล้วก็อันดับสองก็น้องไลอัน ได้มา ยี่สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋ง ได้มา ห้าสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ คะแนนถล่มทลายนะ คะแนนผลโหวตที่เขาเปิดออกมาให้ รู้นะครับ ได้ สามแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะโหวตนะ คนโหวตนะ ยี่สิบเก้าคะแนนนะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะทำให้วงการ เอ่อ สถานีวิทยุตื่นตัวเลยนะครับ ช็อกเลย ผมก็ไม่เคยเห็นว่าใครจะโหวตเยอะขนาดนี้นะแต่ แต่อาจจะมีแต่ผมไม่รู้ นะผมไม่รู้ แต่ที่ผมรู้ว่าที่ผม เคยรู้มามันยังไม่มี เอฟ ซี ทุกคนคิดดูเองนะครับว่า เจ็ดเอ้ย สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คะแนนเนี่ย คนโหวตจะขนาดไหนนะครับ หนึ่งนาที ต่อหนึ่งแต้มนะ ร้อยแต้มถึงจะได้หนึ่งโหวต ร้อยแต้มนะครับถึงจะได้หนึ่งโหวต เออ อย่างผมก็ได้ไปสามหมื่นห้าหกพัน ผมก็ได้ไปนะทั้งที่เขาให้ฟรีมาอีกหนึ่งพันด้วย นะ ก็คิดดูเองหนึ่งร้อย ร้อยแต้มได้กับหนึ่งโหวตเท่ากับหนึ่งคะแนนนะ แต่ท่านคิดดูสิว่าการโหวตนี่มันมันกี่แต้มเอาร้อยไปคูณน่ะไปคูณสามแสนน่ะมันจะขนาดไหน แล้วเขาจะฟังสถานีวิทยุนี้กี่นาที ใช่ไหม หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเท่ากับร้อยโหวตเอ้ยหนึ่ง หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งแต้ม ร้อยแต้มเท่ากับหนึ่งโหวต นะหนึ่งโหวตหนึ่งคะแนน ร้อยนาทีถึงจะได้หนึ่ง หนึ่งโหวตหนึ่งแต้มแล้วฟังกัน สามแสนกว่าโหวตเนี่ยสามแสนกว่าคะแนนเนี่ย ก็ต้องเอาร้อยไปคูณสิใช่ไหม โอ้โหคนฟังสถานีวิทยุนี่ทำให้ช็อกเลยแหละสถานีวิทยุนี่โอ้โห นะตื่นตัวกันมากเลยจากน้อย วงการใครจะ ทำคอนเทนต์หรือว่าจะแจกรางวัลอะไรต้องมีชื่ออุ๋งอิ๋งนะความคิดของผมนะ เพราะมันจะไปกระตุ้นยอดคนดูคน นะผู้ชมผู้อะไรนะนะ ทำให้วงการเขาตื่นตัวนะ อย่างสถานีวิทยุมีใครเคยยังทำอย่างนี้บ้างอะ เออเวลาเอาอุ๋งอิ๋งไปติดเนี่ย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ย เหนียวแน่นจริงๆนะ สามแสนกว่าโหวตนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สามแสนกว่าโหวตเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ สามแสนเจ็ดนะเอาร้อยไปคูณมันก็เท่ากับสามสิบเจ็ดล้านแหละ อ่ะสามสิบเจ็ดล้านแล้วโอ้โหคิดดูเองเออนะ เออ ว่ามันจะมหาศาลขนาดไหนอะคนดู คนฟังอะ คนฟังสถานีวิทยุเน็ตเวิร์กเนี่ยนะ จะฟังกันกี่นาทีสามสิบเจ็ดล้านเนี่ย <laughs> สามสิบเจ็ดล้านนาทีเนี่ยโอ้โห คิดดูกี่ชั่วโมงอะแต่ละคนอะ สุดยอดเลย นะ เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรกับเขาอะ เออเขาจัดเราก็ดีใจนะที่นุ่งลูกหลานของเราได้ติดนะอันดับหนึ่งจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งนี่มัน ติดหนึ่งมาตลอดเลยนะไม่เคยตกนะและไม่เคยเบียดใครขึ้นมาด้วย นะมันจะได้มาตลอดเลยหนึ่ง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 มาตลอดทุกวัน นะเออ เอฟ ซี เหนียวแน่นมากนะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานี่นะ เราก็ดีใจนะ ปีที่แล้วน้องเขาก็ได้ไอ้ฝันใจหน้าหน้าห้าน หน้าเวทีหน้าร้านนั่นแหละนะ ปีนี้ได้อีกได้อันดับหนึ่งอีกนะเออ ดูสิมันเหนียวแน่นขนาดไหน นะ มันเหนียวแน่นมากเลย มันเหนียวแน่นมากเลยนะครับเออ ก็เราก็คิดดูเองอะสามสิบ สามสิบ สามแสนเจ็ดเนี่ยเราจะได้เอาร้อยไปคูณมันก็ประมาณสามสิบเจ็ดล้านนะ นะสามสิบเจ็ดล้านแต้ม นะ ก็ร้อยแต้มมันเท่ากับหนึ่งโหวตนะ หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งแต้ม นะก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ช่วย ให้การสนับสนุนอุ๋งอิ๋งของเรา เราก็ภูมิใจไปกับน้องด้วยนะเออเราก็ภูมิใจไปกับน้องด้วย นะ ก็ น้องเขาได้ดีเราก็ ดีใจด้วย นะเออ น้องเขาได้ดีเราก็ดีใจด้วยนะ ก็ผลโหวตมันก็ อันดับหนึ่งมาตลอด มันนำมาตลอดนะไม่มีแซงใครไม่มี อะไรใครยืนหนึ่งมาตลอด นะ ทำให้วงการของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ย โอ้โหตกใจกันเป็นแถวๆเลยว่าคะแนนโหวตอุ๋งอิ๋งทำไมมันเยอะขนาดนี้นะ ต่อไปสถานีวิทยุนะโทรทัศน์ หรือว่ารายการไหนๆนะ คงจะต้องรีบดึงตัวอุ๋งอิ๋งไปเนี่ยเพราะเขาจะดึงตัว เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งนะไปรายการไปดูรายการเขานะ จะตามอุ๋งอิ๋งไปดูรายการเขาก็ทำให้เขามียอดคนดูยอดอะไรมันก็เตื้องขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คุณคิดดูเองลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยที่มาจัดเนี่ยนะ ยอดคนดูจะถล่มทลายแค่ไหนขนาดอุ๋งอิ๋งเนี่ย ยังได้มาสาม สามแสนเจ็ดหมื่นเนี่ยแล้วคนอื่นอีกล่ะใช่ไหม พวกแม่แม่พ่อพ่อของคนอื่นอีกจะได้ขนาดไหนนะเออ เป็นปรากฏการณ์เลยแหละของวงการสถานีวิทยุเรานะ ว่ามีคนโหวตให้มากขนาดนี้นะเป็นวงการเลยเป็น เราก็ได้ดูเราก็ได้ฟังอย่างผมเนี่ยสาม สามหมื่นห้าสามหมื่นหกนะ ผมก็ต้องฟังไม่รู้สาไม่รู้กี่นาทีนะเออ ผมก็ไปแลก ร้อยหนึ่งผมก็ไปแลกได้หนึ่งโหวตร้อยหนึ่งโหวตกดทิ้งผมมากด เที่ยวสุดท้ายมันสามหมื่นใช่ไหมผมก็กดร้อย ร้อยแต้มหนึ่งโหวตร้อยแต้มหนึ่งโหวต โอ้กดจนเบื่อ แล้วมันรุ่งขึ้นอีกวัน มาฟังได้มาอีก สามพัน คะแนน สามพัน ฝ่า ตอนนี้ก็กดเมื่อวานนี่แหละก็กด เราก็ภูมิใจว่าเออในผลโหวตที่ว่าใน สามแสนนั้นก็มีเราหนึ่งด้วยใช่ไหม ในผลโหวตนั้นก็มีเราด้วยนะ อย่างน้อยๆก็สามสี่ร้อยร้อยโหวตแหละของเราอ่ะนะเออรวมสี่ร้อยโหวตแหละนะของผมอ่ะ ประทับใจมากเลยนะ เอฟ ซี อุ๋งอิงนี่เหนียวแน่นจริงๆใครจะไปนึกว่าเออ เอฟ ซี อุ๋งอิงจะขนาดนี้นะ ทุ่มกันสุดตัวนะฟังกัน นะเชียร์กัน นะ เราก็ภูมิใจภูมิใจไปกับน้องด้วยนะ เออภูมิใจไปกับน้องเขาด้วย ที่ว่ามี เอฟ ซี รักและ เอ็นดูนะรักและเอ็นดู ทุกคนเขาก็เห็นอุ๋งอิงมาตั้งแต่ต้นนะเออเขาเห็นการกระทำกิริยามารยาทยังไงก็อย่างนั้น นะ เออวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอขอขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ